ครับวันนี้กับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ งานซ่อมงานล้างวันนี้ก็ล้างท่อร่วม 1.9 นะครับ Blue Power นะครับ ก็ที่ระยะ 40,100 กว่ากิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ ท่านจะมาดูที่ช่อง โค้งหยดน้ำนะครับ รถ 40,000 กว่านะครับ อ้าวที่ท่านเจอที่ท่านพบนะครับ น้ำมันเยิ้มนะครับ มีเขม่าอุดตันเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เหตุผลทำไมวิ่งไม่ออก รถแรงก็จริง เป็นไงล่ะครับ ช่อง ผนังเล็กลงมาได้เห็นทันตาเลยนะครับ สภาพของเรือนลิ้นเร่งเยิ้มเขม่า ย้อนออกมาเลยนะครับ วาล์ว EGR เดี๋ยวล้างให้เลยตัวนี้ ตลอดจนท่อออยตัวนี้ก็จะทำการล้างให้ ช่องพอร์ต ID นะครับ แล้วก็ท่อร่วม ID นะครับ ปุ๊บมาดูกันนะครับ โอ้โหดำเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะทำการล้างแล้วก็ควักตรงโค้งๆออกข้างในให้หมดเลยนะครับ นั่นนะครับ ยื่นออกมาเลยครับเห็น ด้านในก็จับโดยรอบนะครับ ปรับแสงนิดนึงให้เห็นชัดๆ โอเคเดี๋ยวกลับมาชมหลังจากทำการล้างนะครับ ภาพหลังทำการล้างท่อร่วมไม่ดีนะครับ 1.9 นะครับ ภาพด้านในตรงนี้นะครับก็ ทำการล้างเรียบร้อยนะครับ ท่อของหยดน้ำนะครับ ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ตลอดจนด้านประกบนะครับ ด้านประกบตัวนี้ก็ล้างแล้วนะครับ แกน EGR ก็ล้างแล้วนะครับ เดินลิ้นเร่งก็ล้างแล้วนะครับ แล้วก็ท่อ EGR ตอนนี้ล้างแต่ลูกค้าให้ถอดนะครับเดี๋ยวเราล้างให้ลูกค้าแล้วเก็บไว้นะครับตัวนี้ สภาพของช่องพอร์ต ID ข้างฝาสูบนะครับ ก็ ทำการล้างแล้วนะครับตัวนี้ ก็ สภาพที่เราล้างคือให้ ช่องต่างๆในท่อร่วมไอดีให้โล่งที่สุดครับ เพื่อที่ว่าอากาศจะได้ไหลลื่นนะครับ ตัวนี้ ก็ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ 0803379950 นะครับ 0803379950 นะครับ พิกัดบ้านคลองลังนะครับตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้นะครับ ของช่อง YouTube ช่องแฟนเพจก็ล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับ ก็ ขอบพระคุณมากครับส่วนท่านที่สนใจหรือว่ามีปัญหาก็โทรมาสอบถามกันดูได้นะครับ ทักมาสอบถามได้ ถ้าใน YouTube อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ แต่โทรมาสายตรงเลยจะไวกว่านะครับ ก็สวัสดีครับ